บทสรุปรถ อี วี ในตลาดประเทศไทยเราปีนี้โตอย่างบ้าคลั่ง รุ่นไหนขายที่เท่าไรบ้างวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูยอดขายรถ อี วี นะฮะ วันนี้จะพามาดูเป็นยอดขายทั้งปีเลยนะครับ จะพามาดู สิบ อันดับแรกของรถ อี วี ที่ขายดีที่สุดในตลาดประเทศไทยเรานะครับ ต้องบอกว่าปีนี้นะฮะ รถ อี วี เนี่ย โอ้โห โตอย่างมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวกัน เรสซิ่งจะพามาเจาะลึกในวันหลังนะครับ แต่วันนี้พามาดูยอดขายนะครับ ยอดจดทะเบียนนะฮะ ในแต่ละยี่ห้อเนี่ย สิบ อันดับแรกมีรุ่นไหนบ้างนะครับ มาดูที่อันดับ สิบ นะฮะ อันดับ สิบ ก็คือ เอ็ม จี แซด เอส อี วี เอ็ม จี แซด เอส อี วี นะครับ ทำยอดขายเดือนล่าสุดได้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คันนะครับ อันนี้คือเดือนสุดท้ายก็คือเดือนธันวาคม ทำยอดขายไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอขายรวมกันทั้งปีแล้วนะฮะ มียอดจดทะเบียนเนี่ยมากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม คันนะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่ายอดจดทะเบียนถือว่าเยอะแบบมากๆเลยนะครับ สำหรับ เอ็ม จี แซด เอส อี วี แต่ณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องรอดูนะฮะว่า เอ็ม จี แซด เอส อี วี เนี่ยจะปรับหน้าค่าตามใหม่ไหมนะฮะ เพราะว่าโมเดลเนี้ยใช้มาประมาณสัก สอง ปีได้แล้วนะครับ ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะฮะ อยู่ที่อันดับ เก้า อันดับ เก้า ก็คือ บี วาย ดี Seal บี วาย ดี Seal นะฮะ เป็นน้องใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาในตลาดประเทศไทยเรานะครับ ยอดจดทะเบียนเนี่ยจริงๆแล้วนะฮะ มีแจ้งเข้ามาเพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้น โอ้โห ต้องบอกว่ายอดจดทะเบียนเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะฮะ อ่า อยู่ที่นะฮะ เดือนล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า คันในเดือนธันวาคมนะครับ ยอดจดทะเบียนเนี่ยพอรวมทั้งปีแล้วนะครับ บี วาย ดี Seal เนี่ยมีมากถึง หนึ่งพันแปดร้อย กับอีก สิบ คัน ต้องบอกว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สุดยอดแน่นอนนะฮะ สำหรับทางด้านของ บี วาย ดี เนี่ยมีรุ่นโหดๆถึง สาม รุ่นนะครับ บี วาย ดี Seal ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับ อยู่ที่อันดับ แปด อันดับ แปด ก็คือ Tesla Model สาม Tesla Model สาม เนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าเดือนนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ยอดจดทะเบียนอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ คัน ทางด้านของ Tesla Model สาม ทำตลาดอยู่ในประเทศไทยเรานะครับ ในรูปแบบยุคใหม่นะฮะ โอ้โห หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ไม่มีโชว์รูมทั่วประเทศ ไม่มีศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับ แต่ว่า Tesla จริงๆทั่วโลกเขาก็ขายอย่างเงี้ยนะฮะ ทำยอดขายทั่วโลกได้ถือว่าดีแบบมากๆเลยนะครับและยอดจดทะเบียนเนี่ย รวมกันทั้งปีนะครับ มีมากถึง สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ คันสำหรับ Tesla Model สาม นี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับ อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ เจ็ด อันดับ เจ็ด ก็คือ เอ็ม จี อี พี เอ็ม จี อี พี นะครับ รถอเนกประสงค์เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซื้อยังไงก็คุ้มนะครับ ยอดจดทะเบียนเนี่ย เดือนสุดท้ายเดือนธันวาคมนะครับ อยู่ที่ สามร้อยสามสิบแปด คันนะครับอ่าก็ต้องบอกว่ายอดจดทะเบียนเนี่ยดีอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะแล้วยอดจดทะเบียนรวมกันทั้งปีมีมากถึง สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คันนะครับโอ้โหนี่ถือว่าดูดีแบบมากๆเลยนะครับสำหรับ เอ็ม จี อี พี อ่าณปัจจุบันเนี่ย เอ็ม จี อี พี มีส่วนลดของแจกของแถมเขาเนี่ยเยอะมากๆนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบนะฮะรถอเนกประสงค์นะครับแนวแนวนี้นะครับสามารถจะดูโชว์รูมได้ทั่วประเทศเลยนะฮะส่วนลดเยอะจริงๆของแจกของแถมเยอะจริงๆน่าสนใจนะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับหก อันดับหกก็คือ เอ็ม จี สี่ หรือว่า เอ็ม จี โฟร์ นะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่ล่าสุดนะครับจริงๆก็ขายมาแทบทั้งปีแล้วนะฮะแต่ว่ามาแรงช่วงปลายปีนี้นะครับเพราะว่ามีส่วนลดของแจกของแถมเยอะนะฮะในเดือนล่าสุดเนี่ย เอ็ม จี โฟร์ นะครับทำยอดขายได้มากถึงหกร้อยสี่สิบเอ็ด คันนี่คือยอดจดทะเบียนเลยนะครับโอ้โหแล้วพอนับรวมทั้งปีเนี่ยมีมากถึง สี่พันแปดร้อยสามสิบสาม คันต้องบอกว่า เอ็ม จี โฟร์ เนี่ยแรงมากๆเลยนะฮะแล้วในเดือนล่าสุดเดือนธันวานะครับในช่วงของงาน Motor Expo เนี่ยรถ เอ็ม จี นะฮะมียอดจองแบบโอ้โหสนั่นมากๆเลยนะฮะการซิ่งเดาเอานะครับว่าทางด้านของ เอ็ม จี โฟร์ เนี่ยอาจจะมียอดจองใหม่เข้ามานะฮะเป็นยอดจดทะเบียนเนี่ยในช่วงปีหน้าเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาอยู่ที่อันดับห้าอันดับห้าก็คือ Tesla Model Y Tesla Model Y นะครับทำยอดจดทะเบียนเนี่ยมากจริงๆเลยนะฮะไม่น่าเชื่อเลยนะครับขึ้นมาอยู่ที่อันดับห้าเลยโดยยอดจดทะเบียนเดือนล่าสุดเดือนธันวาอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบแปดคันแล้วพอมาดูยอดจดทะเบียนรวมกันทั้งปีนะครับมีมากถึง ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด คัน Tesla Model Y เนี่ยโอ้โหถือว่าทำตลาดในประเทศไทยเราประสบความสำเร็จแบบมากๆเลยนะครับตอนแรกเนี่ยก็เลยซิ่งคาดว่านะว่าจะเป็น Tesla Model สาม ที่ทำยอดขายได้เยอะกว่านะที่ไหนได้นะเป็นตัวแพงของเขาซะอย่างนั้นนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับเพราะ Tesla เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับและยอดขายในระดับโลกเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหแข่งกันกับทางด้านของ บี วาย ดี เนี่ยมันแบบสุดๆเลยนะครับทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับสี่ อันดับสี่ก็คือ Ora Good Cat Ora Good Cat ทำยอดจดทะเบียนนะครับในเดือนล่าสุดมากถึงนะครับเก้าร้อยสิบเก้าคันในเดือนธันวาคมโอ้โหต้องบอกว่ายอดจดทะเบียนเนี่ยเยอะจริงๆนะครับขายดีแทบทั้งปีนะ Ora Good Cat นะครับอ่าแล้วพอดูยอดจดทะเบียนรวมกันทั้งปีนะครับมีมากถึง หกพันเจ็ดร้อยสิบสอง คันส่วนแบ่งการตลาดมากถึง แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะรูปร่างหน้าตาทางด้านของ Ora Good Cat เนี่ยถือว่าดูดีแบบมากๆเลยนะครับถ้าใครที่ชอบรถนะฮะสไตล์แบบคลาสสิกนะครับสไตล์วินเทจแต่เป็นโมเดิร์นวินเทจนะฮะก็ต้องบอกว่า Ora Good Cat เนี่ยตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยนะฮะราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับที่จะมาดูที่อันดับสามนะครับอันดับสามก็คือ บี วาย ดี Dolphin บี วาย ดี Dolphin นี่ก็เป็นน้องใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับทำยอดจดทะเบียนเนี่ยโอ้โหไม่กี่เดือนเท่านั้นนะฮะนี่สี่เดือนห้าเดือนเท่านั้นนะครับในเดือนล่าสุดเนี่ย Dolphin ทำยอดจดทะเบียนได้มากถึง สองพั หกสิบเก้า คันนะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่ายอดจดทะเบียนนี่เยอะจริงๆนะครับ และนี่มียอดเข้ามาแค่ ห้า เดือนเท่านั้นนะฮะ แต่ ห้า เดือนนี้แกพุ่งขึ้นไปถึงเบอร์สามเลยนะครับ รวมกันเนี่ยทางด้านของ บี วาย ดี Dolphin นะครับ ณ ปัจจุบันนะ ปีนี้ทั้งปีเนี่ยทำได้ได้อยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยสิบ คัน โอ้โห เกือบหมื่นคันนะฮะ นี่มาแค่ ห้า เดือนเท่านั้นนะครับ รูปร่างหน้าตาดูดีเลยนะครับ ราคาเนี่ยถือว่าไม่แพงเลยนะฮะ ทางด้านของ บี วาย ดี Dolphin อ่ะที่เรามาดูที่อันดับสองนะครับ อันดับสองต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์แบบสุดๆเลยนะฮะ ก็คือ Neta V Neta V นะครับ ทำยอดเนี่ย โอ้โห ดีทั้งปีเลยนะครับ แล้วก็เดือนล่าสุดเนี่ย ทำยอดจดทะเบียนได้มากถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด คันนะฮะ โอ้โห นี่เดือนเดียวพันกว่าคันนะครับ แล้วพอมาดูยอดจดทะเบียนรวมกันทั้งปีเนี่ย มีมากถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คันขึ้นมาเป็นเบอร์สองในยอดจดทะเบียนรถ อี วี ทั้งปีนะฮะ ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยนะ เพราะเดิมทีทางด้านของ Neta V เนี่ย หลายท่านอาจจะมองว่า เอ๊ะ รถราคาถูกนี่จะขึ้นมาขนาดนี้ได้ไหม แต่ที่ไหนได้นะฮะ ขึ้นมาถึงอันดับสองเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดนับรวมกันเนี่ยว่ารถที่ราคาไม่เกินล้านนะครับ Neta V ต้องบอกเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับ ฉีกชาวบ้านชาวช่องเข้าไปไกลเลยถ้าเปรียบเทียบกับในรถกลุ่ม Eco Car ด้วยแล้วนี่โอ้โหก็บอกว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับณปัจจุบันเนี่ย Neta V ราคายังตึงเอาไว้อยู่นะฮะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น เท่านั้นนะครับแล้วก็มีของแจกของแถมให้อีกนะครับเป็นทางด้านของตัวที่ชาร์จนะฮะโอ้โหนี่รถ ห้าแสน กว่าบาทแถมที่ชาร์จอีกแล้วบอกว่าคุ้มจริงๆนะครับถ้าใครสนใจก็ยังสามารถจะเข้าไปจองเข้าไปซื้อได้ในทุกโชว์รูมทั่วประเทศนะครับสำหรับ Neta V อ่ะทีนี้เรามาดูที่อันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งก็คือ บี วาย ดี Atto สาม บี วาย ดี Atto สาม นะครับ โอ้โห นี่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับ แต่ว่าเดือนล่าสุดต้องบอกว่ายอดจดทะเบียนไม่ค่อยสูงนะฮะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คันเท่านั้นนะครับ อ่า ก็ต้องบอกว่าไม่เปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆอาจจะบอกว่าไม่ค่อยเยอะว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าเขาทำมาดีแทบทั้งปีเลยว่าอย่างนั้นนะ Atto สาม เนี่ย แล้วพอมาดูยอดจดทะเบียนรวมกันทั้งปีเนี่ยมีมากถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบสี่ คันโอ้โห บี วาย ดี Atto สาม นะฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ปิดยอดที่ยอดจดทะเบียน หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฮะ ทำส่วนแบ่งการตลาดได้มากถึง ยี่สิบห้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ อื้อหือ ต้องบอกว่าปีนี้สุดๆจริงๆนะครับ อ่ะ ยอด หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ย เดี๋ยวก็ซิ่งจะทำคลิปนะครับ เปรียบเทียบกันในกลุ่ม บี เอส ยู วี นะฮะ ต้องบอกว่าปีนี้นะครับ รถน้ำมัน รถไฮบริด รถ อี วี เนี่ย ซัดกันเละแน่นอนนะฮะ โอ้โห นี่รถ อี วี มาปีแรกแกก็ไปนู่นเลยนะฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เกือบ สองหมื่น คัน ถือว่าสุดยอดจริงๆ แล้วก็ทางด้านของตัวงาน Motor Expo นะ รถ บี วาย ดี Atto สาม เนี่ย คาดว่าน่าจะทำยอดจองได้เยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดจดทะเบียนนะครับของรถ อี วี ในปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยรถ อี วี เนี่ยมาแรงจริงนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละค่ายเนี่ยราคาน่าเล่นซะด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถที่ราคาถูกๆนะฮะอย่างยกตัวอย่างในเต้าวีอย่างเงี้ยนะครับถือว่าน่าเล่นนะห้าแสนกว่าบาทถูกกว่ารถอีโคคาร์ว่าอย่างนั้นนะฮะไม่ต้องเติมน้ำมันอีกมีดอลฟินเข้ามาโอ้โหซ้ำเข้าไปอีกนะฮะหกแสนกว่าบาทแหมแล้วก็มีทางด้านของกลุ่มรถที่เป็นกลุ่มรถเกินล้านขึ้นไปนะฮะรถราคาเกินล้านขึ้นไปสมรรถนะนี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยรถ อี วี ปีนี้ถือว่าน่าสนใจและปีหน้าเนี่ยก็ซิ่งคาดว่านะฮะจะร้อนแรงกว่านี้อีกอ่ะถ้าใครสนใจรถ อี วี นะครับติดตามข่าวไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวกันซิ่งจะมาเล่าให้ฟังในวันถัดไปนะฮะขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ